อ่ะ เดี๋ยวมาดูอีกแปลงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็สำหรับข้าวของใครที่ล้มในลักษณะนี้พี่น้อง ล้มในลักษณะนี้ เบิ่งเอาพี่น้อง เนี่ย ลักษณะนี้นี่ โดยเฉพาะถ้าเป็นแถวมุกดาหารเนาะ แถวมุกดาหารแถวบ้านผมนี่ แบบนี้นี่ อาจจะได้ไร่ละ 1,200 พี่น้อง <laughs> เนี่ย เห็นไหม คือเพราะว่าคือแถวบ้านผมนี่คือว่าแหละ คือค่าเกี่ยวมันก็แพงเนาะ ค่าเกี่ยวมันก็แพง แล้วไปบวกกับรถเกี่ยว รถเกี่ยวมันมีน้อย พอรถเกี่ยวมีน้อยก็เขาก็อยากเล่นโตแหน่จักหน่อยพี่น้อง อยากเล่นตัวแหน่จักหน่อย แล้วบวกกับอีกอย่างนี่คือ ถ้าจะจ้างคนเกี่ยว ถ้าจะจ้างคนเกี่ยว โดยเฉพาะข้าวที่มันล้มแบบนี้นะพี่น้อง มันก็เกี่ยวยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย พอมันบ่มีตัวเลือกพี่น้อง พอมันไม่มีตัวเลือก บวกกับคือว่าเนาะ แถวบ้านผมกะรถเกี่ยวมันมีน้อยด้วย ตัวเลือกก็น้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลารถเกี่ยวเขาเรียกเอาเท่าไหร่ ก็ต้องยอมพี่น้อง ก็ต้องยอม เพราะว่า คือมัน เขาเรียกว่ายังไง คือมันไม่มีทางเลือกแล้วนะพี่น้อง ใช้คนก็เมื่อย เสียอีกพี่น้อง แถมถ้าเอาคนเกี่ยวนี่ ก็ยิ่งจะเสียเยอะกว่าไอ้รถเกี่ยวอีก เพราะว่าหยัง ไหนจะค่ากินพี่น้อง ไหนจะค่ากิน ค่ากิน ค่ากินก็เช้าเที่ยงเด้พี่น้อง เช้าเที่ยง กินก็ไม่ใช่ว่าจะกินแบบน้ำพริกปลาทูธรรมดาเด้ ต้องมีลาบ มีก้อย มีต้มให้เขากินเด้ ต้องมีของว่าง น้ำส้ม น้ำแข็ง เบียร์เย็นๆ อะไรพวกนั้นน่ะ คือตอนเลิกงานก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับไอ้ไร่ละ 1,200 เนี่ย ในลักษณะที่ข้าวที่ล้มแบบนี้นะ แถวบ้านผมนี่ เขาก็ยอมพี่น้อง ยอม ก็คือว่าเนาะ คือถ้าข้าวล้มสภาพเนี้ย ถ้าอยู่แถวบุรีรัมย์ ก็คือแถวบุรีรัมย์มันตัวเลือกเยอะพี่น้อง บุรีรัมย์มันตัวเลือกหลาย คืออยู่บุรีรัมย์นี่มันรถเยอะ ทั้งรถแถวบ้าน แล้วก็รถมาจากแถวภาคกลาง เขาก็แข่งกัน ตัดราคากันด้วย ก็ไม่ใช่ว่าตัดราคาเนาะ คือก็มาตรฐานน่ะ ไร่ละ 550 ไร่ละ 600 ก็อยู่ประมาณนั้นพี่น้อง มันคือเขาเรียกว่า ผมว่ามันอยู่ที่ไอ้ตัวเลือกด้วยแหละ ถ้าสมัยก่อนก็อยู่แถวบุรีรัมย์ก็ รถน้อย รถน้อยก็ ถ้าข้าวล้มแบบนี้เขาก็เอาไว้เกี่ยวทีหลังคือกันพี่น้อง เอาไว้เกี่ยวทีหลังคือกัน เขาก็เล่นโตคือกัน แต่ทีเนี้ยมันปัจจุบันเนี่ยแถวบุรีรัมย์มันรถเกี่ยวมันเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ไม่ว่าจะข้าวตั้งข้าวล้ม เขาก็เกี่ยวเหมือนเดิม แต่ตรงกันข้ามกับมุกดาหาร อยู่มุกดาหารนี่รถเกี่ยวนี่ จากที่ผมสัมผัสมา สองจังหวัดเนาะ คือรถเกี่ยวแถวมุกดาหารนี่ สิเล่นโตแหน่จักหน่อยพี่น้อง อาจจะเล่นตัวแหน่จักหน่อย โดยเฉพาะถ้าข้าวล้มแบบเนี้ย เขาสิลีลา บ่อยากมาให้ ถ้ามาให้ก็ ขอเพิ่ม ขอนู่นขอนั่นขอนี่ มันก็คือว่านะ คือเราก็ต้องยอมอะเนาะ เฮาก็ต้องยอม เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราก็ไม่มีตัวเลือกเหมือนกัน ถ้าเรามีตัวเลือกเราก็คงจะ บ่จ้างรถเกี่ยวแม่นบ่ล่ะ หรือไม่ถ้าจ้างก็ต้องจ้างในราคาที่มัน สมเหตุสมผลแหน่จักหน่อย แต่ว่าอยู่มุกดาหารน่ะพี่น้อง สำหรับปีนี้นี่ก็ผมไปถามมาแล้วก็ ยืนพื้นเหมือนเดิมพี่น้อง ไร่ละ 1,000 เหมือนเดิม อยู่ที่ไร่ละ 1,000 คือเก่า มันส่วนหน้างาน จริงๆ สิเป็นแนวใดก็ มันอาจจะลงหรืออาจจะขึ้นก็อยู่ที่สภาพข้าวอีกแหละ ถ้าข้าวนอนๆ แบบนี้น่ะ 1,200 คือเก่าพี่น้อง 1,200 คือเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละผมถึงบอกว่า แต่ละพื้นที่มันก็บ่คือกัน เพราะฉะนั้นน่ะ การทำข้าวเนี่ย ผมสิเน้น สิย้ำเสมอสำหรับ FC ว่าเฮ็ดแนวใดก็ได้พี่น้อง เฮ็ดแนวใดก็ได้ พยายาม พยายามอย่าให้มันล้ม พยายามอย่าให้มันล้ม เพราะว่าถ้ามันล้มมาแล้วเนี่ย มันไม่ว่าจะเป็น ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะ ทั้ง ข้าวไม่เต็มรวง ทั้งรถเกี่ยวเหยียบทิ้งบ้าง ไอ้สำคัญรถเกี่ยวมันเหยียบทิ้งนี่แหละพี่น้อง ส่วนมากเนี่ย ข้าวโดยเฉพาะข้าวที่นอนๆ แบบเนี้ย คือมันเกี่ยวไม่ค่อยหมดพี่น้อง มันเกี่ยวบ่ค่อยหมด โดยเฉพาะไอ้นาที่มันมีขี้ตม มีขี้ตมหรือว่านาที่มีน้ำนะพี่น้อง มันแฮ่งสิเกี่ยวบ่หมด เพราะฉะนั้นนะพี่น้อง ของใครที่ ข้าวล้มแบบเนี้ย แนบสนิทแบบเนี้ย มีเวลานะให้เป่งออกเลยพี่น้อง ฟ้าวเป่งออก ปล่อยน้ำออกให้มันแห้งให้มันได้มากที่สุดพี่น้อง อย่าให้มันมีน้ำขังแบบนี้ อันนี้เห็นบ่ เนี่ยมีน้ำขังแบบเนี้ย แบบนี้เนี่ยคือ รถเกี่ยวมันจะเหยียบทิ้งพี่น้อง แล้วอีกอย่างนึงคือ ข้าวเนี่ยพี่น้อง ข้าวเนี่ย เวลารถเกี่ยวมันเกี่ยวเข้าไปเนี่ย มันเกี่ยวทั้งฟาง เกี่ยวทั้งฟาง เกี่ยวทั้งข้าวเข้าไป แล้วมันไปปั่นในตู้ พอปั่นในตู้นี่ ก็รู้ๆ อยู่เนาะ ก็ทั้งข้าวทั้งฟางก็ผสมกันน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าฟางที่มันเปียกเนี่ย ถ้าฟางมันเปียกเนี่ย เวลาเกี่ยวไปเนี่ย ข้าวมันจะติดออกกับฟาง มันสิเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาน่ะยิ่งได้น้อยไปใหญ่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้าวของใครที่ล้มในลักษณะแบบเนี้ย ต้องเกี่ยวในช่วงกลางวัน หรือไม่ก็เกี่ยวในช่วงที่น้ำมันแห้งเนี่ย มันจะดีพี่น้อง ไม่ต้องไปรีบไปเร่ง คือทำเฮ็ดอันใดก็ได้ให้น้ำในนานี่มันแห้งให้ได้มากที่สุด ยิ่งแห้งกรอบเลยยิ่งดีพี่น้อง ให้ดินมันแห้งเลยแฮ่งดี เพราะว่ามันจะได้ลดความชื้นพี่น้อง ความชื้นนี่มีผลเด้พี่น้อง พวกหมอก หรือว่าพวกความชื้น ซุมนี้มีผลเด้ จะได้มาก จะได้ข้าวมาก จะได้ข้าวน้อยนี่ ความชื้นมีส่วนพี่น้อง เพราะว่าถ้าข้าวมันชื้นเนี่ย มันก็น้ำมันทั้งฟางพวกเนี้ย ทั้งฟางทั้งน้ำมันเข้าไปปั่นกันในตู้นะพี่น้อง เม็ดข้าวมันจะติดออกกับฟาง เพราะว่ามันเป็นตะแกรงร่อนใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ของใครที่ข้าวล้มเนี่ย พยายามเป่งน้ำออกให้ได้มากที่สุด เพื่อลดความเสียหายพี่น้อง เพื่อลดความเสียหาย เพราะฉะนั้นก็ <coughs> คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็เล่าสู่กันฟัง สำหรับไอ้ข้าวของใครที่ล้มแบบนี้ ล้มสนิทเลย เบิ่งคันนาพี่น้อง ล้มขนาดนี้เลยเนี่ย เป่งน้ำออกให้ได้มากที่สุดพี่น้อง ปล่อยน้ำออกให้ได้มากที่สุด อย่าไปรอช้าพี่น้อง รีบปล่อยได้เร็วยิ่งดีพี่น้อง เพื่อลดความชื้น แล้วอีกอย่างก็คือเพื่อไม่ให้ข้าวมันเน่าพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันถมกันแบบเนี้ย มันทับถมกันแบบเนี้ย ถ้ามันมีน้ำข้างล่างนะ ข้าวมันเน่าอีก เสียอีกพี่น้อง นี่ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง คลิปนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาพี่น้อง อย่าให้มันมีน้ำขังแบบนี้เนี่ย น้ำขังแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า โอกาสข้าวเน่ามีสูงพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมาย ประมาณนี้ครับผม